สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ อังสุโชติ วันนี้ผมจะมาอธิบายแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wi-Fi Announcer ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Wi-Fi คือคลื่นสัญญาณที่อยู่รอบตัวทุกที่ทั้งในบ้านที่ทำงาน หรือแม้แต่ในที่สาธารณะ แม้แต่ข้างถนนก็ยังมี Wi-Fi เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งเราสามารถเห็นได้จากสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต เวลาค้นหาคลื่นสัญญาณที่ต้องการเชื่อมต่อ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะพบเจอบ่อยๆ คือ การต่อกับ Wi-Fi ที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ บ้างก็ต่อได้ บ้างก็ต่อไม่ได้นะครับ โดยที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าสัญญาณคลื่นไหนมีคุณภาพจริงๆ เว้นเสียแต่เปิดแอปพลิเคชัน Wi-Fi Announcer ขึ้นมาทดสอบกันนะครับ การใช้งานนะครับ Wi-Fi Announcer เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้สำหรับตรวจสอบสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งไม่ใช่แค่ช่างเทคนิคที่มีไว้ใช้งานเท่านั้นนะครับ แต่คนทั่วไปอย่างเราๆก็สามารถใช้งานได้ครับ โดย Wi-Fi Announcer จะทำหน้าที่ตรวจสอบสัญญาณ Wi-Fi ทั้งหมดที่มีอยู่รอบๆตัวตามรัศมีที่ส่งมาถึงสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ออกมาเพื่อประกอบพิจารณาเลือกใช้ Wi-Fi หรือตั้งค่าเราเตอร์ที่จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ตัวใหม่ของคุณให้เหมาะสมนะครับ โดยสิ่งที่ Wi-Fi Announcer สามารถรับและแสดงข้อมูลให้คุณได้คร่าวๆ ที่ต้องรู้ดังนี้ครับ หนึ่งนะครับ คือชื่อ Wi-Fi พร้อมรูปแบบการเข้ารหัส ซึ่งทำให้ได้รู้ว่า Wi-Fi ฟรีหรือเข้ารหัสเป็นต้นนะครับ ครับช่องสัญญาณหรือ Channel ที่ใช้ยิ่งทับกันมากก็ยิ่งส่งผลต่อคุณภาพของ Wi-Fi ที่ด้อยลงนะครับ ความแรงคลื่นหน่วยเป็น ดี บี นะครับ ยิ่งติดลบน้อยแสดงว่า Wi-Fi นั้นอยู่ใกล้ หรือมีเสาส่งสัญญาณที่แรงนะครับ ข้อมูลอื่นๆ เช่น แมค Address หรือชื่อผู้ผลิตเราเตอร์เป็นต้นนะครับ ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์อะไรกับเราหรือไม่ คำตอบคือมีนะครับ โดยเฉพาะความแรงคลื่นหรือแถบสีเขียวๆ ที่ยิ่งมีมาก ยิ่งเชื่อมต่อได้ดีนั่นเอง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือช่องสัญญาณ ซึ่งก็คล้ายๆกับคลื่นวิทยุนะครับ ที่ยิ่งซ้อนทับกันมากๆ ก็มีโอกาสที่สัญญาณจะตีกันเองนะครับ ทำให้ความถี่ลดลง ซึ่งเราสามารถหลีกเลี่ยงหรือแม้แต่การตั้งเราเตอร์ในบ้านหรือในคอนโดนะครับ เราก็ยังสามารถใช้แอปนี้ตรวจสอบก่อนว่าบริเวณนั้น มีการใช้ช่วงคลื่นอะไรกันบ้าง และหลีกเลี่ยงในช่วงคลื่นหรือช่องอื่นๆนะครับ ครับ จากการวัด Wi-Fi Announcer คุณจะเห็นว่า Wi-Fi จำนวนมากทับซ้อนกันอยู่นะครับ ช่วงคลื่น หนึ่งถึงสาม และ หกถึงแปด ซึ่งในเราเตอร์การตั้งค่า Wi-Fi คุณสามารถเลือกตั้งค่าเพื่อหลีกเลี่ยงช่องเหล่านี้ ได้เช่นไปอยู่ช่อง สิบสี่ หรือช่อง เก้า หรือช่อง สี่ เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถตรวจสอบความเสถียรของ Wi-Fi ได้แบบเรียลไทม์นะครับ โดยวัดเป็นกราฟหรือหน้าปัดก็ได้นะครับ เพื่อดูว่าคุณตั้งเราเตอร์ได้จุดที่กระจาย Wi-Fi ได้ดีหรือไม่ มีจุดอับตรงไหนบ้าง ซึ่งปัดเข็มจะวัดค่าได้ทันทีนะครับ เพียงแค่เดินไปตามจุดที่เราต้องการนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นกราฟนะครับ ขึ้นกราฟว่าความแรงหรือความเสถียรไหนมันดีไม่ดีครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ วัดคลื่นสัญญาณ เวลาเราเดินใกล้ๆนะครับ มันก็จะไปทางสีเขียวครับ ตัวก็จะสามารถเปิดเสียงได้ ถ้ายิ่งร้อง ที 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 ก็แสดงว่าเราอยู่ใกล้ Wi-Fi ตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นเราตั้งเราเตอร์ไว้ในห้องนะครับ แล้วเปิดหน้าปัดวัดความแรง Wi-Fi เอาไว้ จาก จากนั้นเราเดินไปในห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น หรือห้องครัว ตามจุดที่เราใช้งาน เพื่อดูว่าณจุดนั้นความแรงของ Wi-Fi ลดลงไปขนาดไหนนะครับ ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้และหาที่ตั้งจุดกระจาย Wi-Fi ที่ดีที่สุดได้ โดยใช้แค่แอปพลิเคชันนี้นะครับ สรุปนะครับ Wi-Fi Announcer ถือเป็นแอปพลิเคชันเครื่องมือสามัญประจำบ้านนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งาน Wi-Fi บ่อยๆ เพื่อเป็นตัวช่วยในการเลือกสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับ และเป็นแอปพลิเคชันที่ดีสำหรับเราช่างติดอินเทอร์เน็ตนะครับ แม้แต่ตัวผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการจัดวางจุดกระจาย Wi-Fi ให้เหมาะสม และเพิ่มพื้นที่การใช้งานให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่น่าเสียดายที่ครับที่ผู้ใช้ Android สามารถใช้ได้อย่างเดียว iOS ไม่สามารถใช้ได้นะครับ จุดเด่นนะครับ จับสัญญาณ Wi-Fi ทั่วรัศมีนะครับ ที่สามารถส่งมาถึงโทรศัพท์ของเรา สองนะครับ ระบุข้อมูลอย่างละเอียด สามนะครับ ตรวจวัดค่าความแรงของสัญญาณได้แบบเรียลไทม์นะครับ จุดด้อยของแอปนะครับ มีให้บริการเฉพาะ Android ไม่มีระบบแนะนำ Wi-Fi ที่ดีที่สุดอัตโนมัติให้ครับ เราต้องพิจารณาเองนะ สามนะครับ ไม่มีระบบเชื่อมต่อบนหน้าแอปพลิเคชันเลยครับสำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ